กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเรามาเล่นเกม Roblox ใน map Slap Battle นั่นเอง ซึ่งมันได้อัปเดตถุงมือมาใหม่หนึ่งถุงมือนั่นก็คือถุงมือ Bubble นะคะ แล้วก็ได้อัปเดต skill ของถุงมือ Ripper มาด้วยนั่นเองนะ มาเรามารีวิวถุงมือ Ripper กันก่อนนะ ถุงมือ Ripper เนี่ยมีพลังในการโจมตีทั้งหมด สี่สิบห้า แล้วก็แล้วแล้วก็ speed ในการโจมตีแต่ละครั้งประมาณ สิบสาม นั่นเองนะคะ ส่วน skill ของมันก็คือการทำคำสาปแก่ผู้เล่นคนอื่นนะคะ ถ้าเราตีไปหนึ่งครั้งนะทุกคน แบบนี้ นี่ มันจะมีตัวเลขขึ้นอยู่บนหัวของผู้เล่นที่โดนตีนะคะ เมื่อตัวเลขนั้นนะคะ นับถึงศูนย์เมื่อไหร่คนนั้นก็จะตายนั่นเองและเราก็จะได้วิญญาณเข้ามา เมื่อเราดูยังไงว่าเราเราได้วิญญาณเข้ามา คือตัวเราจะมีเอฟเฟกต์ควันสีดำๆเหมือนเป็นเอฟเฟกต์แห่งความชั่วร้ายนะขึ้นมา เดี๋ยวรอก่อน นี่ นี่เขาก็จะตายแล้วเราก็จะมีเอฟเฟกต์นี้ เมื่อเราทำแบบนี้ทั้งหมด สิบ คนนะคะ และเมื่อเราทำทั้งหมด สิบ คนแล้วใช่ไหม แล้วก็เราจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมา และเราจะวิ่งเร็วขึ้น ซึ่งมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูตอนนี้เลย โอเค แป๊บนึงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเร่ง speed ตอนฉากนี้ทุกคน
อันนี้มันนานนะมันมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึง สบายดี นี่แหละ ดูสิ ตกไปไป อุ้ยเกือบตกชิบหายแล้วโอ้โห ชิบหายชิบหายโอเคตกแบบสวยงามถ้ารู้กับแจ็คไม่ใช่แล้วคนละท่า โอเคแล้วก็ไปตีเขาอีก บอกตรงๆว่าตอนนี้มันเสียเวลานิดนึงนะว่ามีแค่คนเดียวอะในเซิร์ฟมีแค่คนเดียวทุกคน เราต้องมา เอ เอฟ เค Simulator อยากส้มตีนกัน อืมเมื่อไหร่จะตุยเนาะ นี่ทุกคนก็คือระหว่างทางนะถ้ามาถึงตอนนี้ก็แปลว่าเราฆ่าได้ทั้งหมดห้าคิวแล้วนั่นเองก็คือเหลือแค่ครึ่งทางเรามาถึงครึ่งทางแล้วอืมอีกห้าคิว เพลงอย่างมันทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะแต่ว่าเราได้ยินเสียงคือเพลงมันมันมาก คือมันจริงมันแบบมันมันเวอร์มันเวอร์ ระหว่างนี้ให้ตัวละครนี้เอาเต้นดูดีดูดงดีกว่า อ่ะเต้นไปเต้นไปดูซิว่าจะเป็นหน้าตก เป็นหน้าตกที่สวยงามจริง โอเค เดี๋ยวเซ่ไม่แน่นอนเออและและ speed เราเพิ่มขึ้นนะทุกคน เรียบร้อยอ่ะอีกคิวไม่อีกกี่คิววะเอออีกประมาณสามคิวแหละดูออกเราวิ่งเดี๋ยวเราวิ่งไปดีกว่า ฮันซาบาริ เรียบร้อย
เออ แล้วเราลืมบอกไปนะคะ ก็คือมุมมองที่ผู้เล่นคนนั้นเขาจะเห็นก็คือเป็นภาพขาวดำแล้วเขาก็จะมีเส้นเอ่อ เส้นสีประมาณแบบมีเส้นเชื่อมต่อระหว่างคนที่ถูกตีแล้วก็คนที่ทำคำสาปไปกับเขานะ ใช่ นะ ไอเราคือมันเป็นแบบ skill ที่แบบต้องให้คนที่ทำคำสาปต้องตายก่อนเราถึงจะรอดอะไรอย่างนี้นะ น่าจะเหลือประมาณสักสองคิวแล้วมั้ง โอ้ นี่คือร่าง full power นะคะ ของถุงมือ Ripper นั่นเองถ้าเราฆ่าคนด้วยการทำคำสาปนะทั้งหมด สิบ คนนั่นเองมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถเอาถุงมือ bubble ได้แล้ว ซึ่งถุงมือ bubble เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้เอาด้วยวิธีการของการตบอ่าก็คือแบบว่าเอาแต้มต้องตบเพื่อได้แต้มแล้วเอาไปแลกถุงมือ bubble ไม่ใช่นะ แต่ว่าต้องทำบับต้องทำเป็นต้องทำเหรียญตาต้องให้ได้เหรียญตาถึงจะได้ถึงจะได้ถุงมือ bubble นะคะก็คือ ซึ่งเหรียญตาที่ต้องที่สามารถที่ที่สามารถโอ๊ยทำไมลิ้นพันเนี่ยเอาไหม นี่ก็คือร่าง full power ของถุงมือ Ripper นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราถึงร่างนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาถุงมืออ่า bubble ได้นะคะ เพราะว่าถุงมือ bubble เนี่ยมันไม่สามารถเอาด้วยวิธีการปกติได้ก็คือตบเพื่อได้แต้มแล้วก็ไปแลกถุงมือ bubble นี่ไม่ได้นะ แต่ว่าต้องทำเหรียญตาต้องให้ได้เหรียญตานะเหรียญตาก็คือหรือ bandage นะคะก็คือถึงสามารถเอาเอาถุงมือเอาถุงมืออ่า bubble ได้นะคะ ซึ่งเหรียญตานั้นก็คือการฆ่าคนด้วยถุงมือ Ripper สิบคนนั่นเอง เนี่ยก็ได้ละ โอเคแล้วก็ฆ่าตัวตายเลย เออ โอเคนะคะ เราจะมารีวิวถุงมือต่อไปนั่นก็คือถุงมือ Ripper เออ Ripper พี่ก็สิ ถุงมือ bubble <laughs> อัดคลิปหลายรอบก็เลยเป็นอย่างนี้ ลิ้นพันหมดเลย power ในการตีของถุงมือ bubble เนี่ยก็คือ ห้าสิบ นะ ส่วน speed ในการตีก็คือ สิบห้า นั่นเอง ถุงมือ bubble เนี่ยมันมี skill ก็คือการสร้างลูกโป่งแบบอ่าลูกเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นนั้นอ่ะอ่า bubble หรือลูกโป่งที่มันเป็นลูกโป่งที่เป่าอ่ะตอนที่เราเล่นเด็กๆนั่นแหละเออนั่นแหละ นี่ ถ้าคนที่โดนถุงมือ bubble ใช่ปะก็จะถูกแบบอย่างนี้เว้ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะถูกผลักไปไกลๆเลย เขาไม่สามารถออกมาได้เลยนะด้วยวิธีใดก็ตามด้วยวิธีการแบบ warp หรือวิธีการแบบอะไรต่างๆ ไม่สามารถออกมาได้จนกว่าลูกโป่งนั้นจะแตกอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า มันก็มีแค่นี้แหละทุกคน การอัปเดตครั้งนี้ อืม ก็มีแค่นี้แหละ ก็ขอให้เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานนะคะทุกคนแค่นี้แหละ บ๊ายบาย